สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อิหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนอีสานอ่อนซ้อนนะครับ โอ้สวัสดีครับมาเตรียมของขายในงาน มาแรงเจอกันอายะอายะมาแรงนี่คนหลายแน่นอน แถวนี้คนหลายแน่นอนโอ้ยแม่ค้าไม่แต่ผู้สวยๆบางทีอะไรพี่น้อง ขายไปเฮือขายปลาหมึกไปเฮือเนาะโอ้ยแฟนคลับ แฟนคลับคักคักคักเอามันมันเฮงเฮงเลยคนหลายๆเนาะมาแรงเนาะจ้าอายะอายะนะครับนี่เจอกันข้างในเพิ่นว่ามาแรงนะครับคันมาจากทางกันทรลักษ์ไปบึงมะลู่หรือไปทางเอ่อเขาพระวิหารนะครับกะก่อนถึงปตทนะครับ ก่อนถึงปตทเอ่อน้ำเย็นผือใหม่นะครับ ออกจากกันทรลักษ์มาสามกิโลพี่น้องนะครับ ก่อนถึงบึงมะลู่นะครับเอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงซอดแจ้งนะครับมื้อนี้นะครับ แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการนะครับ สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้าน เมื่อคืนพี่น้องเมื่อคืนนี่อุ้ยคนแหมอยู่งานหกสิบปีมอขอนะครับ หมอลำเฟสติวัลเมื่อคืนนะครับ คนเป็นแสนไหมเมื่อคืนคักขนาดเลยนะครับ มาแรงอยากเห็นบรรยากาศคือมอขอเมื่อคืนที่กันทรลักษ์นะครับ โดยเฉพาะโชว์ใหม่นะครับว่าแม่นติดลิขสิทธิ์บ่เนาะบัดนี้นะเดี๋ยวจะลองเบิ่งเนาะนี่นะครับ เป็นปตทใหม่นะครับ พี่น้องนะครับทางออกไปเขาพระวิหารนะครับ หรือว่าทางออกไปบึงมะลู่นะครับผู้หลักเขาพระวิหารตรงไปนะครับ พี่น้องนะครับนี่นะครับ หาง่ายอยู่ดอกนะครับ อยู่ติดทางใหญ่นะครับ นี่ก็อ่าทางไปผาหม้ออีแดงนะครับ นี่ก็มาจากกันทรลักษ์สามโลพี่น้อง หาง่ายอยู่นะครับ บรรยากาศกะปลอด ฟ้าปลอดฝนแล้วล่ะมาแรงนะครับมาแรงปลอดฟ้าปลอดฝนนะครับ ถุงละจักบาทเนาะนี่เนาะ
ถุงละยี่สิบบาทครับถุงละเศร้าครับ
ถุงละเศร้าเนาะ บ่ได้เอามาขายเด้อนี่เด้อบอโจว่าเอามาให้ซื้อเพิ่นว่า
เอาไม่ซื้อเด้อบอสเลยมื้อนี้
<laughs> บ่ได้เอามาขายเด้อเนาะ
จังไหนก็อุดหนุนเด้อบอสเลย
เออบอโจแล้วว่าบ่ได้เอามาขายเด้อเอามาให้ซื้อแล้วว่า
ครับผม
แนวใดก็ได้นะครับนี่ โอ้ เอฟ ซี
มื้ออื่นก็สิติดตามไปพุ่นละหน่วยตะข้างพุ่นละ
พ่อพ่อแม่แม่ก็มาแต่เว้นเลยบางทีละนะครับ เมื่อคืนอยู่มอของานหกสิบปีหมอลำเฟสติวัลบุ้ยคนเบิ่งสาวน้อยเป็นคือจะเป็นเป็นแสนบุละ
โอ้ยโปวดแห้ง
เห็นอยู่บ่ในคลิปได้ไปยัง
เห็นกับเห็นโอ้ยปวดปวด
คักเนาะ
คักแห้ง
มาแรงเอาจะเคืองกับพ่อเนาะมาแรง <laughs>
โอ้ยหลายเติบอยู่เด้คนเขตนี่ เท่าไหร่
แต่ว่าแถวนี้มักมวนเนาะแถวนี้เนาะคนมักมวนนะครับ
เอาให้ยายดีเพิ่นสิบ
อยู่ใกล้ค่ายทหารนำ เออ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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแรงเด้อ พี่น้องกันทรลักษ์นะครับพี่น้องทั้ง เดชอุดมนะครับ น้ำคุณนะครับ ทั้ง ขึ้นเขาพระวิหารนะครับ หรือขุนหารนะครับพี่น้องอำเภอใกล้เคียงนะครับทั้ง บันเสียวนะครับเบญจลักษ์นะครับโนนคูน นะครับ มาม่วนน้ำกันมาแรงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข้างปั๊มน้ำมันปตทน้ำเย็นผือใหม่นะครับทางออกไปบึงมะลู่ทางออกไปเขาพระวิหารนะครับ แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการนะครับมาแรงนะครับสุดยอดลำเพลินเงินล้านนะครับมาเด้อมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวฟังเพลงอีลาก่อนเนาะนะจังไปนะครับเฮ้ยเฮ้ย
ก็บอกว่า สิเก็บหักไว้เสมอน้องการันตีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาจง อย่างเป็นทางการ
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ตอนนี้คือว่าเตยลาหน้าเฟซตอนนี้คือว่าเตยลาหน้าเฟซจะที่เป็นพิเศษสำหรับคนเพศไงกดหัวใจรัวๆก็ถึงตัวได้สำหรับปีสังวาสอาที่น้องหาได้ จังเด้อใจ อยากไปได้
ผลทางเข้าอยู่พูดเวทีกำลังตั้งมาได้แล้ว
ลาใจลาหน้า
เอ้ยเอ้ย
ใจลาใจลาหน้าหานใหญ่มันละไปอยู่หน้าเฟซใช้ดังไปทั่วประเทศที่คนแพ้อยู่ก็มีหลายลาที่ลาคำดาที่
ถ้าฟังเพลงอีลาห้องซื่อๆนี่แหละ
ดากับเขาเถิดดอ ลาใจหน้าจอก่อนเด้ออาย ก่อนเด้อ อาย
โว้
ไปกันต่อก็แล้วกันค่ะ
เดี๋ยวมองนี่ก็ม่วนแล้วพี่น้อง
ไปเลยค่ะ
รถแห่เพิ่นให้ดีแห้งนะ
เอาจังได้นอดีเมื่อนี้คืนนี้มาพ่อภาพาตา
อึดอึดอึด
ที่เริ่มต้นด้วยการเตยลากะยานพนาไหลออกจากอกที่เตยโศกะบ่แม่นฉากโศกที่บ่ตกละถือไม่ยืน
ถ้าฟังซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
ผู้ลังหาดก็ลุ้นจนตัวโกงอย่าเสียชื่อวงนางเอกงอ
อยากมวนอยากมั่นอยาก อันฟังอีลาห้องเพลงแนวนี้มาเด้อมาแรงเด้อ
เอาหมอลำทำหนักโอกหักกัน
ปะปะปอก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 เออ
ดนตรีจอจอน้ำตาย้อยน้ำตาเหตุการณ์คำบอด
เดี๋ยวจังสิพาเขาไปเบิ่งข้างใน
จากเป็นอาย
ถ้าฟังอีลาห้องเพลงซะก่อน
ใจดำหัวสาวหมอลำมันเห็นช้ำบนเวที โอ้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 เด้ ตัวกันคักแค่นอนตลอดแต่แท้เด้น้องเทมันแล้วไป มองเป็นละผู้สาวหมอลำหาเจ้ากับละเต้นกินเหล้าเบียร์ ขายหน้าตาดีเป็นอาย
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว แล้วฮอดแล้วฮอดแล้วเออโอ้ยเขาเจ้าขามาขายของหลายแห้ง
อะไร เป็นกอดไปผู้สาวคนใหม่มาอยากใจหมอลำผู้สาวคนใหม่มาอยากใจ
คุณนะ หมอท่านตั้งเวทีบ่ท่านแล้วเลยพี่น้อง คนหลายคักแหม เจ้ามาม่วนน้ำกันมาแรง มาเบิ่งยีลาอุ๋งอิ๋งเด้อมาแรงเด้อมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ สนามข้างปตทน้ำเย็นผือใหม่นะครับทางออกไปบึงมะลู่นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอบคุณที่ได้หน้าเวทีด้วยกันแล้วกันค่ะ
ว่าเจองอน้อยพอดี เจองอน้อย อึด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  เอ้ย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  <laughs> ลองรถได้งอ เออเออเออมาเต้นหน้ารถแห่นี่นะ งอมาเต้นหน้ารถแห่ให้หน่อยจะคลิปแล้ว <laughs> นี่ได้รถแห่ <laughs> เดี๋ยวงอน้อยสิเต้นหน้ารถแห่